ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์ หรือปัจจุบันใครๆก็รู้จักในนามอาจารย์บ้วน ซึ่งก็เป็นอาจารย์ตัวจริงนะครับ เกษียณอายุราชการมาจาก อาจารย์คณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หลายปีแล้วครับ แต่ว่าความเป็นอาจารย์ยังไม่จบลง เพราะว่าเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และก็ประกอบกับยุคปัจจุบัน มันมีข้อมูลที่ ผิดเพี้ยนจากหลักการที่ถูกต้องยังเยอะอยู่ อันว่าที่จริงตอนที่ผมเริ่ม มาจัดรายการทีวีเนี่ย ก็เพราะว่า มันเริ่มมีการนำเสนอกันในลักษณะผิดเพี้ยนไปเยอะ ก็ตั้งใจว่าจากปี 2543 จะทำสัก3 ปี ที่ไหนได้ ผมมาทำรายการทั้งหมด 23 ปี 11 เดือน 15 วัน รายการยุติเมื่อปลายปี 2567 ที่ผ่านมา ปีนี้เราก็เลยโยกรายการที่เคยออกทีวีเนี่ย มาออกทางสื่อโซเชียล ใน วันเสาร์ 6 โมงเย็น นะครับ พี่น้องครับ สัปดาห์นี้ จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือน พฤศจิกายน เพราะว่า วันนี้วันที่ 28 นะถัดไปก็ 29 30 เราพบกันอีกครั้งวันจันทร์ก็เป็นวันที่ 1 ธันวาคมแล้ว พี่น้องแฟนๆรายการที่เคารพครับ วันนี้ก็อยากจะคุยเรื่อง บันทึกน้ำท่วม ปี 2568 เราจะไล่กันมาตั้งแต่ต้นปีเลย เมื่อตอนต้นปีของ 2568 เนี่ย มีฝนตกครับ มกรากุมภามีนาตกมาเรื่อยๆ เป็นระยะระยะ ตอนแรกก็ทำนายกันว่าฝนจะตก และจะไปทิ้งช่วงแถวแถวกรกฎาสิงหา แต่มันไม่มีทิ้งช่วง นะครับ ปีนี้ มันตกมาตลอด ผมเรียกปี 2568 ว่า เป็นปี ที่มีฤดูฝนทั้งปีครับ หนักบ้างเบาบ้าง แน่นอนที่สุด นะช่วงหนักๆนะมิถุนากรกฎา พี่น้องที่อยู่ทางเหนือ ทางตอนเหนือทางอีสานตอนบน ก็ รับน้ำฝนกันเยอะแยะ ก็มีท่วมตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างแล้วก็ค่อยๆทยอยลงมาแต่ปีนี้เป็นปีที่น้ำมากจริงๆซึ่งน่าจะเป็นผลดีกับแล้งปีหน้า เขื่อนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์ นะครับ แล้วก็ เขื่อน ใหญ่ๆทั้งหมดนะ เต็ม น้ำเต็ม ขุนด่านปราการชนเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ นะครับ เต็มหมดอ่ะ ดี น้ำเต็มทีนี้มันเต็มเกิน ก็เลยต้องเร่งระบายน้ำ ทุกปี ในอดีต เมื่อปีน้ำเยอะ เมื่อปี54แต่น้ำเยอะปี54กับน้ำเยอะปี68มันต่างกันนะ ปี68น้ำเยอะเพราะฝนมันตกทั้งปี ดินมันก็ชุ่มน้ำมาตั้งแต่ต้นปี มันก็กลายเป็นน้ำไหลนอง แต่ว่าเมื่อปี54เนี่ย มันมีพายุเข้ามาติดติดกัน3ลูกเลย มันก็เลยน้ำฝนน้ำเหนือ แล้วก็น้ำทะเลหนุน ทีนี้ตอนนั้นเรายังอ่อนประสบการณ์ เราต้องการรักษาเมือง นะ เราก็ปล่อยน้ำเข้าทุ่ง และ ผลจากการที่เราไม่เจอน้ำมานาน เมื่อปี54เรากันน้ำแล้วกักน้ำแล้วสุดท้ายประตูน้ำพัง พอพังน้ำก็เข้าเมืองครับ น้ำก็เข้ากรุงเทพ ชนิดที่เรียกว่าดอนเมือง คำว่าดอนเมืองก็คือที่กรุงเทพที่เป็นที่ดอน นะครับเป็นเมืองที่เป็นที่ดอนก็ยังเจอน้ำท่วมเห็นเครื่องบินที่สนามบินลอยน้ำอยู่ นะอยู่ในน้ำเลย อันนั้นก็เป็นความทุกข์ระทม ถนนวิภาวดีรังสิต ก็แปลสภาพจากถนนเป็นคลอง ทิดบ้วนบางประมาจะเข้ากรุงเทพ ไปทางบางเลนทาง ปทุมนี่ไม่ได้ ไปไหนฮะ ไปได้ก็ตรงนี้ขับรถ ขึ้นไป ทางบ้านแพ้ว แล้วไปทะลุออกพระรามสอง แล้วก็ขึ้นทางด่วน แล้วก็ไปลงทางด่วน ไปจอดอยู่แถวแถววัดเสมียนนารี แล้วหลังจากนั้น ก็เดินข้ามสะพานลอย ผ่านคลองวิภาวดีรังสิต พอลงสะพานลอยเดินเข้าบ้าน นะวิภาวดี42ก็สูบลม มีเรือยาง สูบลมแล้วก็ มีสุนัขตัวน้อยเจ้าโกโก้ของผม นะ ลาก ไปกับแพ แล้วก็เคย เอาแพยางเนี่ย ไปพายเรือเล่นกัน ที่ สี่แยกเกษตร ปีนั้นมีอุโมงค์แล้ว แต่น้ำไม่ไหลลงอุโมงค์ครับ นะในอุโมงค์ไม่มีน้ำแต่ว่านะรอบๆน้ำเต็มหมดไม่รู้ทำไมกล้า ก็สายไฟก็ระโยงระยางไปหมด นั่นคือบันทึกเมื่อปี54เพราะฉะนั้นเรามีประสบการณ์ว่าที่แล้วมาเราปล่อยน้ำท่วมทุ่ง เข้าทุ่งผักไฮทุ่ง บางประมาอะไรต่อไปทุกทุ่งเลย ชาวบ้านก็เดือดร้อนโดยทั่วหน้ากันหมด มาปีนี้ เขาก็อาศัยประสบการณ์ที่เคยมี นะครับ แทนที่จะปล่อยน้ำ ไหลเละไปทุกทุ่ง ก็มีบางทุ่ง ที่เรียกว่าทุ่งเสียสละเพื่อชาติ ทุ่งผักไฮปาโมก เสนา นะครับแล้วก็อีกหลายแห่ง บางบานน้ำก็บานตะเกียงเลย แล้วปีนี้จะสังเกตว่าเวลาน้ำมันท่วมเนี่ย น้ำมันจะท่วมสูงกว่าทุกปี เพราะเขาไม่ได้ปล่อยน้ำกระจายไปทางกว้าง นะครับ เขาชดเชย เฉพาะจุด เพราะฉะนั้นจากระดับน้ำเคยอยู่ใต้ถุนบ้าน ชาวบ้านมาอาศัยนอน ริมถนน ตอนนี้ริมถนนก็ยังท่วม นะครับปีนี้ ริมถนนก็ท่วม และน้ำก็ท่วมขึ้นชั้นสอง ชาวบ้าน ก็ต้องขึ้นไปนอนบนหลังคา เอาผ้ามากาง กินอยู่กันบนหลังคา เศร้าสลดมาก พี่น้องที่อยู่ทาง ลุ่มน้ำยม อันนี้หนักหน่อย เพราะว่า ไม่มี เขื่อน ที่จะกักน้ำเอาไว้ มันชาวลุ่มน้ำยมก็ไล่มาเลยครับ ตั้งแต่แพร่มาเลย นะครับ ไหลลงมาเรื่อย ผ่านพิษโลกสุโขทัยอะไรก็ว่าไป และชาวบ้านที่ยังจมน้ำอยู่นะ เวลานี้ ก็คือชาวทุ่งบางละกำ 5-6 เดือนแล้ว พี่น้องที่อยู่ที่ราบลุ่มภาคกลาง ก็4 เดือนแล้ว น้ำท่วม โดยเฉพาะคนที่อยู่ทางฝั่งเจ้าพระยา นะครับ สุพรรณบุรีตอนบนไม่เท่าไหร่ แต่สุพรรณบุรีตอนล่างเจอเยอะ บางจุด แต่โดยส่วนใหญ่น้ำมันมีกรอบ ผมก็เรียกร้อง จัดรายการทาง FM 100.5 รู้ว่านักการเมืองฟังเยอะ บอกว่าปีนี้ ท่านจะไปชดเชยให้กับชาวบ้านที่โดนน้ำท่วม 9,000 บาทไม่พอนะ ไม่พอ คนที่เขาท่วมหนัก ท่วมนาน เขาเสียหายเยอะ คุณจะต้องชดเชยให้เขาอีก ก็เกิดมาเป็นการชดเชยแบบขั้นบันได ใครท่วมกี่เดือนได้เงินเท่าไหร่ อันนี้ก็ดี ก็จะได้ช่วยเหลือชาวบ้าน แต่ผมก็ยังอยากเห็นว่า ไอ้งบประมาณเนี่ย คือแทนที่คุณจะเอาไปแข่งมอเตอร์ไซค์ นะได้การท่องเที่ยวมานิดหน่อยเนี่ย คุณเอางบกลาง 4,000 ล้านเนี่ย มาชดเชยให้คนน้ำท่วม นะหาดใหญ่เอาไป 2,000 ล้านที่ลุ่มภาคกลางเอาไป 2,000 ล้าน แล้วเงินที่มีเนี่ย ก็ไปเจรจา ช่างในชุมชน ก็เอาชาวบ้านเองนั่นแหละซ่อมบ้านตัวเอง แต่ได้ค่าแรง มีงานทำ และก็เอานิสิตนักศึกษา ราชมงคล พร้อมกับครูบาอาจารย์ ประสานงานกับ ส่วนก่อสร้างต่างๆนะครับ ไปซ่อมบ้าน บ้านหลังไหนอยู่ไม่ไหวแล้วจะย้ายไหม ถ้าย้าย เราก็จัดหาที่ของชุมชน นะครับ จัดหาที่ของชุมชน มาปลูกบ้านเป็นหมู่บ้านใหม่ ต่อไปนี้ไม่เจอแล้วน้ำท่วม เพราะแต่ก่อนเราปลูกบ้านตามริมแม่น้ำ เพราะการคมนาคมเราคมนาคมทางน้ำ มีน้ำก็การเพาะปลูก แต่เดี๋ยวนี้เรามีถนน คนก็ไปเกาะถนนเกาะสถานีรถไฟฟ้า มีไหมที่ ถ้าไม่มี ผมจะเสนอ เนี่ยเสนอวันเนี้ย ว่า ก็ชาวบ้านที่เขาไม่มีสตังค์ตอนเนี้ย แต่เขาเคยซื้อที่ดินไว้อะ เขาอยากขายที่แล้ว แต่มันไม่มีคนซื้อ เพราะมันจนกันหมด หลวงก็รับซื้อสิ หลวงก็เอาเงินงบประมาณแผ่นดินนั่นแหละ ซื้อที่จากชาวบ้าน แล้วก็เอามาจัดสรร เป็นสวัสดิการ ให้กับคนที่เขาเจอน้ำท่วม ที่แปลงไหน น้ำมันไม่ท่วม ชาวบ้านต้องการจะขายก็ไปซื้อเลย แล้วก็ให้ราคาให้เขากำไรสักนิดหน่อย นะครับเขาก็มีเงินใช้ ใช่ไหมแล้วเอาเงินเนี่ย งบกลางที่มีไว้ตั้งเยอะแยะเนี่ย นะเอามาใช้ ชาวบ้านก็มีงานทำได้ค่าแรง สร้างบ้านตัวเองนั่นแหละซ่อมบ้านตัวเองแหละแต่ได้ค่าแรงด้วย นิสิตนักศึกษา นะครับอยากทำงาน ก็มาทำเสาร์อาทิตย์ ไปสร้างบ้านสร้างช่อง นะหรือช่างชุมชนท้องถิ่น ก็มีงานทำ เงินมันก็หมุนไงครับ เพราะฉะนั้น อย่ามัวแต่นั่งร้องไห้ คิดซะว่า เราจะทำยังไง การประสานงานทำยังไง เวลาน้ำท่วม เจ้าหน้าที่ ป้องกันสาธารณภัย ก็เป็นผู้ประสบภัยด้วย นี่ก็โชคดีเมืองไทยเราเนี่ย มีอะไร มีมูลนิธิมีองค์กรการกุศล นะมีจิตอาสาที่ไปช่วย ผมก็กราบ ในความงดงามของน้ำใจท่านทั้งหลายด้วย นะครับขอได้รับการคารวะจากทิดบ้วนบางประมา แต่ที่เราตกตะลึงมาก คือพอฝน ในภาคกลางภาคเหนือหมดแล้ว จะมีประปราย ฝนก็ต้องลงใต้ โอ้โหปีนี้ น้ำท่วมไล่ไป นะนคร พัทลุงสตูล นะสงขลาหาดใหญ่ ปัตตานี นะแล้วก็ อีกหลายจังหวัด ตรังจังหวัดตรังก็ด้วย พี่น้องครับและที่หนักมาก คือหาดใหญ่ มูลเหตุมาอย่างไง ก็ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ใครจะไปนึก ว่าฝนตกต้อง300มิลลิเมตรอะ ธรรมดาถ้าร้อย ขึ้นร้อยนี่กรุงเทพน้ำท่วมแล้ว แล้วมันตกหนักตกนานตกแช่ น้ำจากเทือกเขา น้ำจากเขาคอหง เมือง หาดใหญ่ เป็นเหมือนเมืองแอ่งกระทะ น้ำมันก็ไหลรวมกันไปเข้าเมืองหาดใหญ่ โอ้เพื่อนผม คุณขออนุญาตเอ่ยชื่อหน่อยคุณคันชิตฐานิสโล เขาก็เป็นชาวหาดใหญ่เป็นเพื่อนรักกันมาก ผมไปถามเขาก็บอกโอ้โหปีนี้น้ำมา ตกใจเลยยกอะไรไม่ทันข้าวของเสียหายมาก ทุกทีเวลาน้ำท่วมผมไปถามเขาบอกบ้านเขาไม่ท่วม ปีนี้ท่วมเสียหายครับ อ่ะ ก็โอเคน้ำท่วมทางภาคใต้ มันจะผลักดันลงทะเลได้เร็วหน่อย แต่ปรากฏว่าปีนี้ มันไม่ใช่อย่างนั้น พอน้ำจะเริ่มลด นะ มันเจอดาบสองมาอีก คือฝนตกหนักที่อำเภอสะเดา แล้วน้ำมันก็ไหลเข้ามาที่ หาดใหญ่ โอ้นักท่องเที่ยวเจ้าประจำ ก็คือมาเลเซีย 2,000 กว่าคนกลับบ้านไปแล้วเหลืออีก 1,000 กว่าคน ก็ต้องทยอย กลับกัน แล้วทางตอนเหนือของมาเลเซีย คือตอนใต้ของประเทศไทย น้ำก็ท่วมเหมือนกันนะครับ น้ำก็ไปตามลำดับ แล้วเมืองที่รับน้ำสุดท้าย ก็อย่างน้ำจากนราธิวาส น้ำจาก ที่ ยะลา มันก็จะไหลไปรวมที่ปัตตานี พี่น้องครับ เมื่อผู้ต้องดูแล ก็ถูกน้ำท่วมด้วย เสียหายหนัก หนักมาก หาดใหญ่ก็กลายเป็นเมืองบาดาล และว่ากันว่า ตามประวัติเมือง อันนี้หนักที่สุดในรอบ300ปี 300 ปีครับ คราวนี้หนักที่สุด มูลเหตุใหญ่ ก็เกิดจากภาวะโลกร้อน แล้วโลกก็รวน อากาศก็ปรวนแปร นี่ขนาดว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านทรงโปรด ให้ขุดคลอง เพื่อแก้ปัญหาภัยพิบัติน้ำท่วมหาดใหญ่ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นเมื่อปี 2553 ที่เราเห็นมันท่วมถึงไอ้ไฟจราจรน่ะ เรียกคลองรอหนึ่ง ความยาว 24 กิโลเมตร นะบวกกับคลองเก่าอีก100 กว่ากิโล นะครับซึ่ง ก็ทำให้ น้ำระบาย ปกติ ถ้าตกไม่หนักขนาดนี้ น้ำระบายได้ พี่น้องครับ แต่ปีนี้ ไอ้พนังกั้นน้ำที่ปกติกั้นไม่ให้น้ำในคลองมันล้นเข้าเมืองอ่ะ มันก็กลายเป็นกั้นไม่ให้น้ำออกจากเมืองด้วยเหมือนกัน โอ้โหต้องบอกว่า ไม่รู้จะเอ่ยคำอะไร มาชดเชยความเสียหาย ความเดือดร้อน ของพี่น้องชาวภาคใต้ วันนี้ ทิดบ้วนบางประมาคุยเรื่องบันทึกน้ำท่วมปี 2568 ผมก็ได้แต่ภาวนาว่าขอให้ลมหนาว จากตอนเหนือของจีน ย่อมความกดอากาศสูง กดลงมา มันจะได้ไล่ล่องมรสุม นะครับ ลงใต้ไป ก็จากนี้ก็จะลงสู่ มาเลเซีย และผมก็ยังเป็นห่วงมาเลเซียสิงคโปร์ ที่เป็นไปตามฤดูกาล วันนี้โลกของเรา อยู่ในระบบสุริยะ คือดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ อยู่ศูนย์กลาง ระบบ สุริยะจักรวาล ดวงอาทิตย์ก่อให้เกิดประโยชน์มากมายมหาศาล กับมวลมนุษยชาติ แต่ขณะนี้ ดวงอาทิตย์ ก็เริ่มก่อเหตุ มีพายุสุริยะมีอะไรต่ออะไรสารพัดไปหมด เนี่ยครับเราก็เกาะอยู่กับโลก ใบกลมๆ ซึ่ง ก็มีดาวพุธดาวศุกร์แล้วก็โลก แล้วก็ดาวอื่นๆไล่ไป จนถึงเนปจูนพลูโตไปนู่น พี่น้องครับแต่ชีวิตยังไม่สิ้น ก็ต้องดิ้นกันไป วันนี้ทิดบ้วนบางประมา มากราบคารวะน้ำใจงามๆของจิตอาสาขององค์กรการกุศลมูลนิธิต่างๆที่ไปช่วยผู้ประสบอุทกภัยตั้งแต่เหนือจรดใต้ และ ก็ต้องขอร้อง ว่าถึงเวลาหรือยัง ที่เราจะทุ่มงบประมาณก้อนใหญ่ บริหารจัดการน้ำ ถึงเวลา ที่เราจะ มีการประสานงานที่ดีกว่านี้ไหม ทันทีที่เกิดเหตุ จุดศูนย์กลางของการประสานงานไปไหนใครจะไปช่วย อย่าไปช่วยแบบสเปะสปะ ไปที่จุดศูนย์กลางแล้วกระจายงานกันออกไป การช่วยเหลือก็จะทั่วถึง นี่คือบันทึกน้ำท่วมปี 2568 และเราก็หวังว่าน้ำที่ตุนเอาไว้ก็จะช่วยให้เศรษฐกิจของเราดี ในช่วงแล้งที่จะมาถึงเราจะไม่ประสบภัยแล้งและเราจะไม่เจอน้ำท่วม การจะแก้ปัญหาน้ำท่วมต้องแก้ช่วงฤดูแล้ง การจะแก้ปัญหาภัยแล้งต้องแก้ตอน ฤดูน้ำมา ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะถ้าชอบรายการนี้กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์บ้วนด้วย และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามให้อาจารย์บ้วนด้วยครับคนกดติดตามแล้วไม่ต้องกดซ้ำ นะแต่ถ้าใครจะติดต่อก็ส่งมาที่ LINE @buan2494 ครับ
ก่อนจากกันในวันนี้นะครับท่านผู้ฟังครับก็ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่าน ปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรนะครับ ปุ๋ยในเครือประวิทย์กรุ๊ปนะครับท่านก็สามารถที่จะไปเลือกหาซื้อใช้กันได้ มีมากมายหลากหลายสูตรสำหรับในหลายพืช วันนี้ขอบพระคุณแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกท่านที่กรุณาให้เกียรติติดตาม รับฟังรายการของเรานะครับ สวัสดีครับ
ประวิทย์กรุ๊ปขอแนะนำ ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก มีให้เลือกใช้หลายสูตร ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ปุ๋ยคุณภาพดีที่เกษตรกรมั่นใจ สินค้าคุณภาพในเครือประวิทย์กรุ๊ป
ปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไร เกษตรคนไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ ผลผลิตติดดอกเพิ่มพูนปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไร
ปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรใช้น้อยงามทนผลผลิตสูง
ปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไร ปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไร
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร